ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel. วันนี้เชลป้าก็คือจะมาทำ challenge นะคะ ก็คือจะ eating only Indian food for twenty-four hours ซึ่งเราก็จะกินแต่อาหารอินเดียเลย เราจะแบบไม่กินพวกลูกชิ้นหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็แบบขนมก็อาจจะเป็นกินเป็นขนมอินเดียแบบทุกคนเผื่ออยากลองอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มาแชร์ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วแบบเผื่อใครอยากลอง ส่วนบ้านจริงอะปกติก็คือทำอาหารอินเดียอยู่แล้ว ก็อาจจะแบบไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมีไปอ่าข้างนอกเราก็จะได้ไปลองกินอาหารอินเดียข้างนอกด้วย งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ breakfast เลยวันนี้อ่าแม่ทำปราทานะคะ แล้วก็มีสับจีสับจีก็คือเหมือนเป็นกับข้าวอีกทีนึง แล้วเราก็จะกินกับโยเกิร์ตด้วย งั้นเดี๋ยวเราเราให้ดูเลยกันเลยดีกว่า นี่ก็คือโยเกิร์ตที่เราใส่น้ำตาลไปมันก็เลยเป็นดูเป็นเหลืองๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกับข้าวที่เราบอกสับจี เราเรียกว่าอาลูกับสับจี แล้วก็อันนี้เป็นปราทะที่เราจะกิน กินกับสับจีอันนี้ อาหารเช้าของวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดีนะคะ เราก็กินเกือบจะหมดแล้วปราทะกินหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่โยเกิร์ต เดี๋ยวเราก็จะกินอันนี้ให้หมด แล้วก็อิ่มมาก จะบอกว่าปราทะมันแบบว่า มันมันหนา เวลากินแผ่นหนึ่งก็รู้สึกอิ่มเนาะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันมื้อเที่ยงนะคะ มาโชว์ outfit สำหรับวันนี้ก็คือจะเป็น basic top แล้วก็เป็นยีนขาบานใส่สบาย ชิลๆ แล้วก็ basic makeup มากันที่เมนูแรกที่เราสั่งกันเลยนะคะ เราสั่งเป็นปานิปุรี ซึ่งปานิปุรีก็คือเป็นกินของกินเล่นนะคะ แล้วรสชาติก็จะเป็นออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะคะ ของร้านนี้เรารู้สึกว่าถ้าจะให้คะแนนเต็มสิบเราจะให้ประมาณเจ็ด เพราะว่าเราปกติเราจะกินเปรี้ยวกว่านี้ แต่ overall ก็โอเคค่ะ เมนูที่สองที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นเวจจอมิงจะคล้ายๆผัดหมี่หน่อย แต่ว่าอันนี้จะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะจัดจ้านกว่า เขาจะใส่พริกไทยเยอะนะคะ แล้วก็ แต่ว่าโดยรวมเมนูนี้เราชอบนะคะ ใครอยากจะลองทานก็ไปลองกันดูได้เลย ตอนนี้เราก็แบบว่ากลับมาแล้ว คือที่นั่นเราไม่ค่อยพูด เพราะว่ามันมีเพลงเปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรไป แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่วิดีโอว่าตอนเที่ยงเรากินอะไรไป แล้วก็ ตอนนี้เราก็มีซื้อขนมหวานของอินเดียมากินด้วย เดี๋ยวเราจะให้ดูกัน นี่เนาะที่เราซื้อมา เดี๋ยวนะ เปิดให้ดู อันนี้เรียกว่า milk cake น่ากินมาก มันจะแบบหวานๆ ทำจากนมนะแค่ โอเค ตอนนี้เรากำลังกิน milk cake นะคะ อร่อยมาก เพราะว่าแบบชอบของหวานด้วย แล้วก็หวานหวานเหมือนแบบมันจะทำจากนมอ่ะ อืม แนะนำให้ลองนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เรา ซื้อมากินเล่นๆนะคะ ก็คือเป็นสโมสา อันนี้ซื้อมาจากร้านดัง เดี๋ยวเราจะใส่คลิปไว้ให้ว่าเราซื้อมาจากร้านไหน แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน
पोखरा तुम लोग गई थी indianfood?
नहीं ऊपर तक नहीं गए।
भीड़ है पौराट में कि शांत हो गया एकदम?
อร่อยมาก ตอนนี้คือแบบว่ารู้สึกอิ่มมาก เพราะว่ากินนู่นกินนี่กินจุกจิกไปเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เจอกันมื้อดึกเลยนะคะ ก็ดินเนอร์มาดูกันว่าเราจะกินอะไร บ๊ายบาย
โอเคสำหรับมื้อดึกนะคะ เราก็สั่งเป็น mutton karahi ซึ่งก็คือแพะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งก็คือ chicken masala ทั้งสองเมนูก็คืออร่อยมากแนะนำเลยนะคะ ใครอยากลองกินอาหารอินเดียเราก็สั่งมากินกับหนานนะคะ ที่จะเป็นแป้งแล้วก็กินด้วยกันก็คืออร่อยไปเลยจ้าแล้วก็มาจบท้ายกันด้วยที่ของหวานนะคะ ก็คือกุหลาบจามุน แล้วก็ข้างบนจะที่โปรยอยู่ก็คือแอลมอนด์นะคะ แล้วร้านนี้เขาจะเสิร์ฟแบบอุ่นๆเลย ก็คือแบบว่าละมุนมาก
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จบแล้วกับ challenge eating only Indian food for twenty-four hours ก็สนุกดี แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าเอออยากลองอาหารอินเดียก็ไปลองดูเนาะ แล้วก็ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe to my channel ด้วยนะคะ please แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.